สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
พวกเรา
อะไร ก็วันนี้หนูจะจีบปู
น้องเดลจะมารีวิวอะไรครับ
พี่วิป้า
ฮ่าเราจะมารีวิวของเล่น
นี่
Jumping Piranha
รันยา หรือภาษาไทยที่เราตั้งกันเองว่าป้า
ปลากินบอล
บอล
การเล่นของเขานะก็คือเขาจะมีปลามาทั้งหมดสี่ตัวอ่ะ
สี่ตัวสี่สี
แม่ก็มีกี่เว
กด
ให้เรากดปลาเพื่อให้ปลาเนี่ยไปกินลูกบอลแล้วก็ใครกินบอลได้เยอะกว่าเนี่ยคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนะคะ
เนี่ยกดแล้วปลามันจะปลามันจะรัว รัวไปเอาบอลกลับมา
เราจะเล่นด้วยกันสามคนนะคะ
ครับผม
อ่าจริงๆเกมนี้เขาเล่นสามารถเล่นได้สี่คนอ่าแต่ว่าเรามีสามคนก็เลยจะเล่นสามคนอ่าก็น้องเดลเอาสีอะไรครับ
หนูตัวกี่เว
โอเคงั้นน้องเดลกินฝั่งนี้งั้นแม่ฝนเอาสีนี่สีฟ้าป๊าป๊าสีน้ำเงิน
ปลาสีน้ำเงินส่วนสีแดงนี้ให้คนดู
อ่าให้คนดูดูไป <laughs> ให้คนดูเล่นแล้วกัน
แล้วเขาก็จะมีลูกบอลมาให้ทั้งหมดสี่สิบลูก
ก็ อื
ใครสามารถดูดบอลไปอยู่ในถาดของตัวเองได้มากที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะ
ม แล้วก็เผื่อใครสนใจนะคะของเล่นนี้
อาพี่ไม่ดูติไม่ดู
ซื้อได้ที่ร้าน Focustoys นะคะเดี๋ยวแปะให้ข้างล่างนี้นะอ่ะมาแกะกันเลยดีกว่า
เฮ้ยแต่เราต้องบอกก่อนว่าเรามีการทำโทษนะ
แล้วก็สำหรับเกมนี้ที่เราจะเล่นกันเนี่ย ใครแพ้ก็จะต้องถูกทำโทษ เนี่ยเป็นการทำโทษสไตล์ของพวกเรา Around the Dale แล้ววันนี้ถ้าน้องเดลแพ้น้องเดลก็ต้องถูกทำโทษด้วยนะคะ
ใช่เพราะวันนี้น้องเดลสามารถโดนทำโทษได้โดยการ กินมะนา
กินมะนาว
ว
หมดแก้ว
เฮ้ย
ทำโทษด้วยการกินมะนาวเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ผู้ชนะแบบจะพอใจบีบอะบีบใส่ปากเลยบีบแบบนี้แบบนี้เลยแกะเลยดีกว่า
นี่อย่างที่บอกปลาจะงับได้พอกด พอกดมันก็จะไปงับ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 
พอเดี๋ยวพัง
อ้าวของฉันสีอะไรฉันสีน้ำเงินเดลสีเลด
ย้ายมุมก่อน <laughs> ขอไปเอาเก้าอี้ให้น้องเดลแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่น้องเดลนั่งเก้าอี้แล้ว
น้องเดลนั่งเก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาเริ่มศึกปาชิงบอลกันเลยสาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งเริ่ม
เริ่ม
อย่าเอาวันไปเดี๋ยวก็กดของเดลสิ
ปากินไปเยอะแล้วเยอะแล้ว เดี๋ยวต้องกดอย่างนี้ลูกกดรัวๆไว้กดรัวๆกดไป เฮ้ยเอามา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 
ของข้า ของข้า
จบแล้ว
ป๊าป๊ากินตอนเผลออ่ะ
อันนี้เป็น
กำลังเผลอเลย
ทดสอบเฉยๆ
อ๋อเราทดลองใช่ไหมไหนมาดูสิใครได้เยอะกว่าเคยเรียกไม่ถึงเว้ย
ใช่ไหนดู
ได้ดูได้ดูได้อาเจ้า ดูดูได้อาเจ้า
สอง
ดูดูได้อาเจ้า
สองสี่หกแปด สี่สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ชนะแล้วเธอได้ยี่สิบเอ็ดอันอ่ะ
เอาพี่ได้เท่าไหร่
ก็มีสี่สิบลูกอ่ะ
อ่าพี่ได้เท่าไหร่
สองสี่ หกแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ตัก
เอ๊ะเห็นแล้วเขาบอกเขาเขาทำทีเผลอเห็นไหมตัวเองได้เยอะสุดอ่ะเอามาทีนี้จะมาเริ่มของจริงกันแล้วนะครับ จากการทดลองอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่ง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 ยังไม่เอายังไม่เอาเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ดูดูดูว้าวว้าวว้าว
จากตอนนี้เราเห็นแล้วกันนะครับว่าน้องเดลเนี่ยจะช้ากว่าป๊าป๊าและก็แม่แม่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีกติกาของน้องเดลครับก็คือ ลูกน้องเดลจะต้องคูณสามครับ โอเคไหม
โอเค
ลูกน้องเดลคูณสามนะหนึ่ง
สามสองหนึ่งเริ่ม ไม่เอาไปแล้ว
อ่าเราจะมานับกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เริ่มจากใครก่อน
ป๊าป๊าก่อน
โอ้ปลาได้น้อยมากอ่ะ
เหนื่อยมากแล้ว
แป๊บนึงเอียงให้ปลาก่อนสี่หกแปดสิบสองสิบหกสิบแปดไหนก่อน
สองสี่ หกแปดสิบสิบเอ็ด
สองเดียว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกินเยอะ
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง
เราเนี่ยมันพูดจะนะ
สิบสองคูณสามเท่ากับสามสิบหก
มันคูณสามไม่ได้มันเยอะไป
คูณสอง
อืม
เท่ากับยี่สิบสี่ตอนนี้น้องเดลเป็นผู้ชนะนะครับน้องเดลครับทำโทษแม่แม่น้องเดลจะให้แม่แม่กินกี่อันกินกี่ซี่
ชนะ
จะเจ้า
อ่ะให้แม่ให้แม่จะหยิบให้แม่อ่ะหยิบให้แม่กี่อัน
เจ้า ไม่แม่นี้
อันเดียว
และเอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไม่แม่นี้
อันเดียวโอเค น้อยมาก กินได้แม่ฝนน่ะ หันไปหากล้อง
ฮ่า
เอาอีก อ่ะหมดแล้ว
เกมที่สอง
หนึ่ง สองเริ่มเร็ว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 
ดูดูที่หน้าตัวอ่ะ
โอ้โหของคนเยอะโดนแล้วโดนแล้วเอาป๊า
เยอะอะไร เยอะอะไร เธอเป็นอย่างเงี้ยตลอดอะทำฟอร์ม
เอาป๊าก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า
มันไม่ดูใจกลางเนอะมันไม่ดูใจกลาง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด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 
มีคนนี้ยังมีคนนี้ นี่ของเดลสองสี่หกแปด
อันนี้จะดู
สิบสิบสอง
อันนี้
สิบสี่เดลโดนครับผม
ให้ป๊าป๊ากินแทน
ไม่ได้ต้องโดนทำโทษอ่ะนิดบีบนิดนึงอ่ะเดี๋ยวอ้าปาก
ยังนี่
อ่ะเดี๋ยวอ้าปากเงยหน้าด้วยเงยหน้าเร็วเปรี้ยวไหม
ยังไม่ได้บีบเลยไม่ได้บีบเลยแม่ยังไม่ได้บีบเลยแม่แค่แตะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกอ้าปากเงยหน้า
ป๊าป๊าแค่เดียวอ่ะ
ยังไม่ได้บีบเลยเอาใหม่มองกล้องมองกล้อง
โอ้
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
โอ้ยน้ำตาคอเลยอ่ะ
เอาอีกไหม
พอแล้วอย่าแกล้งลูก
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
พร้อมหรือยัง Ready go
โดนบ้างเหอะโดนบ้างเหอะ
โดนแล้วแหละรอบเนี้ยน้ำของเดลก่อน
ตัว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 ที่ไว้กันนี้
อ่ะมาปาให้น้องเดลสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบเดลชนะแล้วแหละหกแปดสิบสิบสองสิบสี่
สี่หก
ไม่เอาน้อง
แปด
สิบสิบ
สิบสิบสองสิบสี่สิบห้า
น้องเดลชนะน้องเดลให้ปากินกี่อัน
three
เอามาวางตรงนี้
ให้ป๊า three
ไม่กลัวฟ้ามาจัง
อ่านเดี๋ยวโอ้โหรักมากกินอีกไหม
เพื่อป๊าไม่ชอบกินเปรี้ยวนะคะ
อืม
กินให้หมดกินให้หมดกินเข้าไปอีกฝนยังไม่อิดออดโอ้ยน้ำลายไหลน้ำลายไหลด้วยแค่นี้เอง
น้ำลายไหล ขอลาไปก่อนละ เดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันต่อนะครับ
ก็
แต่ว่าไม่ทำโทษละ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอแล้วแหละ เปรี้ยวมากเลย
ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะรีวิวอะไรก็ติดตามกันเอาไว้นะสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเร็ว สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย